เคสฉุกเฉินเมื่อคุณยายช้างตกเลือด หมอได้รับแจ้งจากเจ้าของช้างว่าอยู่ดีๆก็มีเลือดไหลออกมาจำนวนมากจากอวัยวะเพศของช้างค่ะไหลเยอะมากกองเต็มพื้นแบบนี้เลยนะคะหมอรีบออกเดินทางไปยังจังหวัดภูเก็ตค่ะและรถก็ติดมากใช้เวลานานพอสมควรกว่าจะมาถึงปางช้างและหมอก็ได้พบกับพังแสงดาวหรือว่าคุณยายแสงดาวเมื่อหมอมาถึงก็ยังมีเลือดไหลหยดอยู่นะคะอย่างที่เห็นแบบนี้เลยหมอเลยตัดสินใจที่จะล้วงตรวจบริเวณจุดที่มีเลือดไหลนั่นก็คืออวัยวะเพศค่ะเผื่ออาจจะมีแผลหรือว่ามีอะไรไปติดอยู่ที่จะเป็นสาเหตุทำให้เลือดไหลเยอะขนาดนั้นก่อนอื่นก็ต้องเตรียมเชือกแล้วก็มัดขาช้างให้แน่นหนาก่อนเลยนะคะหมอใส่ถุงมือยาวแล้วก็หล่อลื่นด้วยน้ำมันค่ะเพื่อทำให้ตอนล้วงเนี่ยคุณยายจะได้ไม่เจ็บโดยหมอจะเริ่มล้วงจากด้านหลังก่อนนะคะส่วนคุณยายนั้นนะคะก็เตะหมอทุกช่องทางเลยค่ะ ก็เป็นปกติที่คุณยายจะดิ้นนะคะอันที่จริงแล้วก็ไม่เจ็บหรอกค่ะแต่อาจจะรู้สึกเสียวมากกว่าเมื่อด้านหลังไม่ปลอดภัยหมอก็เลยล้วงจากด้านข้างดูนะคะจากข้างขวาก็ไปข้างซ้ายคุณยายก็ยังพยายามจะเตะหมอเหมือนเดิมค่ะก็เลยได้มัดขากันใหม่อีกรอบเมื่อมัดขาแน่นหนาขึ้นแล้วนะคะหมอก็พยายามล้วงเข้าไปอีกรอบค่ะให้สุดแขนเลยและก็พบว่า
ไม่เจออะไรเลย <laughs> ไม่บวมไม่อะไรเลยค่ะไม่เป็นแผลไม่เป็นก้อนอะไรค่ะไม่น่าจะอยู่ลึกกว่านั้นอะ
บริเวณช่องคลอดของคุณยายช้างที่หมอล้วงเข้าไปหมอก็ไม่ได้พบแผลหรือว่าความผิดปกติอื่นใดนะคะซึ่งหมอก็สันนิษฐานว่าจุดที่เป็นปัญหาที่ทำให้เลือดออกเยอะขนาดนั้นเนี่ยน่าจะอยู่ลึกเข้าไปกว่านี้ค่ะซึ่งมือหมอเนี่ยอาจจะเข้าไปไม่ถึงอาจจะต้องใช้เครื่องมือในการวินิจฉัยอีกทีค่ะหมอก็เลยได้ทำการเก็บเลือดไปตรวจเพื่อประเมินสุขภาพกลัวว่าเลือดออกเยอะจะทำให้คุณยายช้างเพลียค่ะและหมอก็ได้ฉีดยาลดอักเสบลดปวดเพื่อบรรเทาอาการให้กับคุณยายช้างด้วยค่ะซึ่งหลังจากการรักษาเลือดก็หยุดไหลส่วนค่าเลือดที่นำไปตรวจก็ปกติดีค่ะไม่มีภาวะติดเชื้อหรือว่าภาวะเลือดจางใดๆทั้งสิ้นคุณยายช้างก็ยังกินอาหารนอนหลับได้ปกติส่วนสาเหตุที่เลือดออกนั้นอาจจะต้องหาสาเหตุแล้วก็วินิจฉัยกันต่อไปค่ะตอนนี้คุณยายช้างหายดีแล้วหมอก็อุ่นใจแล้วค่ะก่อนจบคลิปต้องขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนเสื้อเพื่อให้เรามีทุนได้รักษาช้างฟรีต่อไปค่ะขอบคุณมากนะคะ